สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ All Sign Random นะคะสำหรับผู้ที่พบคลิปนี้นะคะ เป็นการเช็คพลังงาน Energy นะคะ คลิปนี้มีพลังงานดึงดูดถึงคุณนะคะ ผู้ได้ชมคลิปนี้นะคะ What will happen นะคะ What will happen นะ สิ่งที่กำลังจะเกิดกับคุณนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะ What will happen 24 hour นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดกับพวกคุณภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกพวกคุณ ผู้ที่พบคลิปนี้นะคะ อาจจะพูดถึงเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่ไพ่อยากบอกนะ ทุกเรื่องราวนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดเอาละค่ะ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้กำลังจะเกิดอะไรกับพวกคุณนะคะ ไพ่บอกว่าขออนุญาตปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่บอกว่า สองดาบนะคะ ความลังเลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในสถานการณ์ 48 ชั่วโมงนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีใครส่งของก็น่าจะมีไลน์แมนนั่นแหละโทรมา บอกว่าจะเข้าไปส่งของวันนี้ <laughs> นะ ใครบางคนกำลังสองจิตสองใจนะคะ อยากจะไปปฏิบัติธรรม เหมือนมีการโทรไปหาใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือใครก็ได้ที่คุณไปปรึกษานะคะ ว่าเราไปไหว้พระ เราไปทำบุญกันไหม มีอารมณ์เซ็งๆ เบื่อๆ ช่วงนี้นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนว่าอยากปลีกวิเวกสันโดษนะคะ ใครบางคนก็คือกำลังจะไปข้างหน้านะ จะไปข้างหน้าหมายถึงว่า ฉันอยากจะศึกษาอะไรนะคะ ที่มันเป็น ฉันอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมที่มันเป็นเหมือนแบบ ให้ตัวฉันเองอ่ะพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ มีอารมณ์ความรู้สึกฟีลลิ่งเหมือนว่าไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่คืออะไร อาจจะเป็น ความรู้ อาจจะเป็นงาน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเรา อยากจะเพิ่มพูนความรู้ศักยภาพให้ตนเองอะ อย่างเช่นใครบางคนอยากจะไปเรียนต่อภาษาอังกฤษ ซึ่งแบบว่าพอเราเปิดหนังสือมาปุ๊บ พอเราได้ยินคนที่พูดแบบนี้ เราสามารถแบบเข้าใจรู้แบบอ่านได้รายละเอียดเหมือนแบบ เราอยากจะมีหนังสือสักเล่มที่เราเปิดเป็นภาษาอังกฤษทั้งเล่มแล้วเราสามารถอ่านและเราก็เข้าใจมันไม่ต้องมาแบบ translate อะไรแปลแบบโอ๊ยแปลแล้วแปลอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมี feeling แบบเนี้ยใน 24 ชั่วโมงของพวกคุณในความรู้สึกของใครบางคนนะคะ นะคะอาจจะเป็น feeling ของหมอแจนด้วยก็ได้เหมือนกันแบบ เฮ้ยทำไมฉันแบบจะต้องมานั่งแปล ฉันทำไมไม่พูดแล้วก็ให้มันเข้าใจแล้วก็ฉันฟังปุ๊บฉันก็เข้าใจไม่ต้องแบบ ให้มันขึ้นมาแบบ ซีซีเป็นภาษาอังกฤษที่เราแบบ เขาเรียกอะไรอะ ได้ inspiration จากต่างประเทศแล้วเราไปฟังเขาแล้วเราจะต้องแบบเอาภาษาอังกฤษขึ้นมาเพื่อให้เราอ่านทำไมวะเราก็ฟังเขาไปเลยแล้วเราก็ต้องเข้าใจเลยว่าเขาหมายถึงอะไรแบบนี้คล้ายๆ moment เนี้ย นะคะคือเหมือนแบบการพัฒนาศักยภาพที่ พัฒนาความรู้ ก็ได้มีการลังเลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะมีอะไรคิดแบบ1หรือ2นะคะไม่ว่าจะเป็นงานความรักความสัมพันธ์ ครอบครัวคือ Family ครอบครัวเก่าอะไรแบบนี้นะคะครอบครัวเดิมๆนะคะ บางครั้งมันเหมือนการมีเสียงในหัวนะคะจะบอกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกเหมือนว่า เสียงในหัวน่ะมันเรียกร้องมันมีความรู้สึกเหมือนมันคิดสับสนในหัวในความคิดในความรู้สึกซึ่งมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็น passion ที่คุณอยาก action น่ะค่ะนึกออกไหม นะในความรู้สึกใน feeling อ่ะpassion action อยากจะไปข้างหน้าอยากจะทำให้มันดีกว่านี้ คือเอาง่ายๆอ่ะ อยากอัปเกรด up level อ่ะทุกสถานะในตัวตนของคุณเองอ่ะนะใน feeling ของคุณเองอ่ะนะคะ นะ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเรามีความลังเลใจจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะเพราะว่าสถานการณ์มันเหมือนแบบเหนื่อยหนักอยู่ตรงนี้เนี่ย10ดาบมากับ The Hierophant นะคะคนคนนี้ซึ่งเรารู้แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดีต่อเราเหมือนเขาไม่ได้ตอบโจทย์เรานะคะเขาไม่จริงจังเขาไม่ action เขาไม่ชัดเจน นะคะเป็นสถานการณ์อารมณ์ของความไม่พอใจในตัวตนของเขาด้วย มันเหมือนเขากับเรามีความแตกต่างค่ะนึกออกไหม นะคะ เนี่ยคือสิ่งเนี้ย มันเป็นมาเนิ่นนานแล้ว คือถามว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยของคุณกับเขาอะมันเป็นมาเนิ่นนานแล้วแหละ มันถามว่ามันเป็นมานานไหมมันเป็นนานแล้วแหละคือมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบหยุดนิ่ง จะถามว่ามีผลประโยชน์ด้วยไหมในความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวหมอขออนุญาตไปปิดประตูแป๊บหนึ่งนะ ดูไพ่จ้าหมดเลยอะแสงแดดมันเข้ามาแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอปิดประตู หลังบ้านก่อน โอเค คือเหมือนว่ามันเป็น เนี่ย Page of Pentacles นะคะเนี่ย ไม่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณอะจะคุยนานแค่ไหนแล้วมันเหมือนแบบ คือคนคนนี้มันเหมือนพูดเรื่องวัตถุ ผลประโยชน์อะผลประโยชน์นะคะ ถ้าไม่ได้อย่างใจเขาก็ทำไมคะ จากในความสัมพันธ์ที่ติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยเนี่ยคือคุณอะ เคยเจอสถานการณ์นี้แล้วมันเป็นอีกแล้วมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนึกออกปะคือเรื่องเงินของเขาอะนึกออกปะคะ ไม่ว่าคุณชมคลิปนี้นะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะหมอจะไม่ลงดีเทลรายละเอียดบางครั้งผู้ชายก็เจอผู้หญิงที่เป็นแบบนี้บางครั้งผู้หญิงก็เจอผู้ชายที่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน everything away อะไรได้หมดทั้งหมดทั้งสิ้นอะไรแบบนี้นะคะนึกออกไหมคือมันเหมือนเราเจอคนที่มันแบบ เขาเรียกอะไรว่า different ใช่ป่ะที่มันมีความ ต่างแตกต่างซึ่งแม่งแบบพระกับซาตานเข้าใจป่ะคุณเข้าใจโมเมนต์ป่ะเนี่ย เนี่ย10ดาบกับ Hierophant เนี่ย คุณแบบเนี่ยคุณแบบเฮ้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยฉันต้องแพ็คกระเป๋าเดินทางหมื่นลี้อีกแล้วอะไรเงี้ยแบบ ฉันอยากจะไปจากตรงนี้ได้ปะฉันอยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้เนี่ยตอนนี้มีใครบางคนที่เฮ้ยกูขอว้าไปโลกอนาคตเลยได้ปะวะที่กูสำเร็จที่กูมีความสุขที่กูแบบอะไรแบบเนี้ยได้ปะแบบเนี่ยอยากไปจากตรงนี้แต่วันนี้ต้อง <laughs> คงต้องมีใครที่เขาเรียกยังไงนะ มีคนโทรมาส่งของใครสั่งของเนี่ยนะคะ ช่วงนี้มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า feeling อยากซื้ออะไรที่นะของเข้าในบ้านของใช้หรืออะไรที่มันเป็นเหมือนให้ตอบโจทย์อารมณ์ feeling ของเราอะซึ่งให้มันรู้สึกดีรู้สึก fulfill กับตัวเองแต่สิ่งของพวกนี้บางทีมันก็จำเป็นจะต้องใช้สิ่งของที่มันเหมือนแบบพังไปเสียไปก็ต้องซื้อนะคะก็มีเงินซื้อแหละ8เหรียญในลักษณะ ถามว่า24ชั่วโมงนี้นะ สำหรับคนที่เดี๋ยวนะ สำหรับคนที่อยากจะพัฒนาศักยภาพตัวคุณเองอ่ะ ไปได้แบบการเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นอ่ะที่มันแบบ เฮ้ยที่มันดีขึ้นอ่ะกับตัวคุณเองอ่ะนะดีกับตัวคุณเอง เนี่ยนะคะจากประสบการณ์หรืออะไรเนี่ยคุณเขาเรียกว่าคุณจะจริงจังมุ่งมั่นกับมันและกำลังรู้สึกว่าไอ้ตัวปัญหาคือเนี่ยคนคนนี้กำลังรู้สึกในความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันยุ่งอ่ะ ที่มันเหมือนแบบทำให้ฉันปวดหัวเนี่ยความรักเนี่ยแกคนเนี้ยเนี่ยนะคะที่มันดูเหมือน จะไปข้างหน้าจะมาหาฉันหรือจะไม่มาหาฉันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือน จะบอกว่าอยากจะถอยจากตรงนี้อยากจะยอมแพ้กำลังลังเลสับสนใจหรือฉันกำลังทุกข์เจ็บปวดแบบ มันไม่จริงจังสักทีอะอะไรยังไงทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำถามในพวกคุณมีอารมณ์ feeling คือ กูไม่พอใจแหละ นะคะบางคนทำไมคะกำลังอยากจะเดินออกจากตรงนี้ ไปเลย ถ้าเป็นพลังงานที่เป็นเหมือน action ก็คือ โทรบอกใครสักคนว่าฉันจะไปปฏิบัติธรรมฉันจะไปอะไรฉันอยากจะไปคุยกับแกฉัน ตอนนี้ฉันอยากไปไหนสักที่หนึ่งไม่ไปปฏิบัติธรรมก็ได้แบบไปเที่ยวไป ให้มันอารมณ์ ดีขึ้นอ่ะ <laughs> feeling แบบว่า กูไม่พอใจเลยตรงเนี้ยกูอยากจะไปไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอยากออกจากความรู้สึกนะ moment อ่ะmoment แบบ feeling แบบอยากออกจากความรู้สึกตรงนี้ได้ปะวะ กูอยากแบบไม่อยากคิดอะไรแล้วกูอยากแบบสงบนิ่งอยู่ในจิตของตัวเองอะแต่หัวแม่งคิดอะไรเยอะไม่รู้นะ บางกรณีที่ไม่ได้มีความรักนะคือมันคิดแบบมันเหมือน จิตใต้สำนึกหรือสัญชาตญาณของคุณอะมันเหมือนอยากให้คุณอัปเกรด พัฒนาศักยภาพของคุณอะนึกออกปะด้วยพลังงานจักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะตอบสนองโลกอนาคตอะ ภาษาอะไรเงี้ย หลายภาษาอะไรเงี้ยเพื่อให้เราเขาเรียกอะไรอะ จัดเจนเก่งเก่งแบบเก่งในระดับที่แบบเนี่ยเก่งเก่งที่แบบ ไม่ใช่แบบงูงูปลาปลาก็พอได้อะไรงี้มันมาแจ้งกูพอได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยที่แบบ พูดฟังแล้วกูพูดได้กูเข้าใจกูโต้ตอบอะไรเงี้ยแบบเนี้ยคล้ายแบบเนี้ยมันเหมือนแบบเฮ้ยใครมันเรียกฉันวะอะไรอย่างเงี้ยใครมันแบบเฮ้ยทำไมฉันต้องรู้สึกเหมือนว่าฉันต้องให้ดีกว่านี้วะฉันรู้สึกเหมือนไม่พอใจตัวเองอีกแล้วบางคนอาจอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเพื่อ เขาเรียกอะไรวะ เขา จะพูดว่าอะไรวะมันภาษาไทยมันพูดว่ายังไงวะเดี๋ยวนะ คือมันเหมือนแบบ คือศักยภาพของเราเหมือนแบบกูอยากได้ A อ่ะเหมือนประเมินตัวเองว่าเหมือนกูเป็นแค่ C ไว้เกรด C เกรดตัวเองอะไรเงี้ยนึกออกปะ มันเหมือนแบบเฮ้ยกูต้อง top form ได้มากกว่านี้สิแบบเนี้ยในความรู้สึกของคุณของพวกคุณนะนึกออกปะไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรืออะไรแบบนี้นะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยมันเหมือนมันมีอะไรเรียกร้องว่าเฮ้ยแกต้องถึงเวลาทำไอ้นี่นะไอ้นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะนึกออกปะ มันเหมือนแบบ เฮ้ยฉันต้องแบบฉันต้องดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบว่าหาคำพูดยังไงอ่ะเหมือนแบบ เฮ้ยต้องดูแบบprofessional professional แบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ย The Hierophant เนี่ยมันหมายถึงแบบprofessional อย่างเงี้ยแบบนั้นอ่ะให้ดูแบบศักยภาพของตัวคุณอ่ะ แบบ จริงๆมันก็ดีอยู่แล้วนะเนี่ย8เหรียญขึ้นเนี่ยแบบประสบการณ์หรือ experience อะไรแบบเนี้ยที่เรามีแบบดีอยู่แล้วในความรู้ความสามารถตัวตนของคุณอะแต่ทีนี้จิตวิญญาณมันเรียกแบบเฮ้ยแกน่าจะ up level ได้แล้วนะเว้ยเนี่ยเหมือนอัปเกรดมือถืออัปเกรดอะไรเงี้ยอัปเกรดอะอัปเกรดจิตวิญญาณก็ได้อัปเกรดความรู้ อะไรก็ได้หรือ เฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกข์เศร้าเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่เข้าใจอีกเหรอหรืออะไรอะไรเงี้ยจักรวาลเหมือนอยากบอกให้คุณเข้าใจอ่ะนะคะว่าเอ้ยนิ่งคิดไหมว่าพิจารณาว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกข์พอไหมเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือมันวุ่นวายหรือเฮ้ยมันเป็นความสุขหรือเปล่าวะเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาน่ะนะคะนึกออกไหมคุณกำลัง คิดใคร่ควรสไตล์เนี้ยประมาณเนี้ย จากที่หมอเห็นจากพลังงานของไพ่นะ นะคะเพราะอะไรทำไมเราถึงบอกว่า จักรวาลกำลังเหมือนบอกคุณว่า คุณต้องพัฒนาหรืออัปเกรดหรือเข้าใจการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตนะคะเพราะว่า มันจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิตทำงานหาเงินเพื่อแข่งขันกับผู้คนอื่นเนี่ยในอนาคต เรื่องความรักถ้าไม่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนโลกโซเชียลใช่ไหมคะความรักที่มันไปเร็วคุยเร็ว ถ้าเรามี feeling ร่วมวัยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือ sensitive อะไรอย่างเงี้ยคุยวันนี้ปุ๊บคุยดีอ้าวพรุ่งนี้มันบล็อกกูแล้วมันไปคุยคนอื่นอ่ะ ตกลงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคุยแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปมันทำให้เรารู้สึกว่า มันเหมือนข้อมูลข่าวสารอะมันวิ่งผ่านเราไปเร็ววุบอย่างเงี้ยในการติดต่อสื่อสารอะและทำให้เราเวียนหัวปวดหัวถ้าเรามีพลังงานที่เซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออยากจะหาใครสักคนที่มันจริงจังจริงใจกับเราอะไรแบบเนี้ยคือเขาอยากจะบอกคุณว่าอย่าเพิ่งคาดหวัง มัน24ชั่วโมงเนี้ยคือมันเหมือนอารมณ์ feeling คุณกำลังบอกคุณแบบเนี้ย เนี่ยนะคะเพราะว่า5ดาบเนี่ยมันเหมือนแบบการติดต่อสื่อสารที่มันเยอะเกินไปมันวุ่นวายหรือคุณรับข้อมูลข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่างแม่งเยอะเกินไปอะนะคะนึกออกปะ บางทีเรามัวแต่หาความรู้แต่เราทำไมคะไม่ได้ action โอเคปะเนี่ยนะคะจากประสบการณ์เนี่ยเราไม่ได้ action ไงมันขึ้น1เหรียญนะ เรารู้สึกเหมือนว่าฉันยังไม่ดีพอฉันต้องหาความรู้ให้มันดูเป็นแบบ professional เลยและฉันก็ไม่ได้ลงมือ action ทำอะไรสักอย่างหนึ่งและฉันก็มาลังเลใจมาลังเลใจคิดวนเวียนในหัวอะไรก็แล้วแต่ นะคะที่มันเป็นคล้ายๆแบบนี้ในทำนองที่ จะทำให้มันแบบดีขึ้นจริงจังนะจริงจังได้แล้วคือเหมือนแบบ ถ้าไพ่อยากบอกว่าถ้าคุณนะ เขาเรียกว่าไม่พอใจไม่ถูกใจอะไรกับสถานการณ์นี้นะคะให้คุณชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองเนี่ย King of Swords เนี่ยนะ ไพ่บอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณต้องชัดเจนให้มากกว่านี้ในความต้องการตัวตนของคุณอะ เวลาที่เราคบกับใครสักคนหนึ่งหรือบุคคลอื่นที่มาติดต่อสื่อสารเช่นเพื่อนครอบครัวอะไรเงี้ย อะไรที่เราไม่ต้องการนะคะเราต้องพูดความเป็นจริงไม่ใช่เราบอกว่า yes yes ตลอดอย่างเงี้ย คือแบบ เป็นคนแบบ yes ตลอดอ่ะใครให้ช่วยอะไรก็ได้ค่ะ ใครให้โอนเงินให้ก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องการที่จะทำแต่เราไม่เคยพูดว่าno ไม่ได้ค่ะ ฉันไม่พร้อม ฉันไม่ว่าง ฉันมีอย่างอื่นต้องทำที่ดูแบบมีประโยชน์มากกว่านี้ ฉันยังไม่มีเวลาคุยกับเธอนะ เพราะฉันยุ่งในเรื่องของฉันอยู่ ฉันใช้ชีวิตของฉันอยู่ ฉันยังไม่ว่างนะ คิดดูก่อนแล้วกัน อะไรเงี้ย เคยพูดไหมแบบนี้ energy moment นี้ ให้มันดูแบบเอ้ย มีคุณค่าตัวเอง รักตัวเองเว้ย เข้าใจใช่ไหมคะ แบบเนี้ย feeling แบบเนี้ยแบบ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่รู้ว่างไหม ต้องคิดดูก่อน แบบเนี้ย ให้รู้สึกดูเหมือน เอ้ย ฉัน proud นะ แบบ ฉันไม่ได้ว่างที่จะคุยกับเธอทุกเวลานะจ๊ะ no ไม่ได้ standby รอใครเลย มีอะไรที่ทำให้คุณค่าชีวิตฉันดีขึ้น ไปออกกำลังกาย ไปเรียนเพิ่ม หรือ เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มใน YouTube หรือจะไปวิปัสสนาไหว้พระสวดมนต์หรืออะไรตามที่ฉันต้องการใจฉันอยากจะไปฉันก็ไป ไม่ต้องมารอเธอว่าเธอจะไปไหมหรืออะไรไม่ไปอะไรยังไงก็เนี่ย feeling เนี้ยที่ไพ่อยากจะบอกวันนี้นะคะ โอเคนะ 24 ชั่วโมงนะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้สั้นๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมา current feeling นะคะ of your partner นะคะก็คือ love messenger นะ คือปัจจุบันความรู้สึกคนรักของคุณนะคู่ของคุณนะคนที่คุณกำลังสถานการณ์ปัจจุบันเลยอะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปที่เรากำลังจะอัปโหลดนะคะ เราคอยเป็นกำลังใจให้ด้วย หมอแจนก็พยายามจะ เขาเรียกว่าอะไรอะพัฒนาคลิปหรือทำอะไรก็ได้ที่ให้มันดูเหมือนตอบโจทย์และให้มันดูเร็วขึ้นอะดูเร็วขึ้นเหมือนว่าให้ทันกับสถานการณ์ เพราะว่ารู้สึก 7 วันเนี่ยแม่งนานไปแล้ว feeling ไม่ได้แล้ว คือช้าไปสำหรับสถานการณ์ พวกคุณในปัจจุบัน คือเหมือนน่าจะทำวันต่อวันเลยด้วยซ้ำไป แต่อันนี้หมอลองดู 48 ชั่วโมงก่อนนะคะ ว่า ประมาณไหนนะคะ การตอบรับหรือผลตอบรับหรือพวกคุณโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนการปรับเปลี่ยน adapt apply ซึ่งให้มันดูเข้ากับสถานการณ์ที่รวดเร็วอะไรแบบนี้นะคะในทางช่องนะหมอแจนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ เขาเรียกยังไงอ่ะ ฟังรับได้ในความเป็นตัวตนของหมอ ซึ่งแม่งจะพูดตรงไม่เพราะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันมาที่สนับสนุน ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแบบ ฟังเรื่องเศร้าเสียใจแล้วให้มันดู feeling เหมือนว่าเอ้ยกูตลกเว้ยกูหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแบบกูผ่อนคลายเว้ยซึ่งมันดูแบบเอ้ยจริงใจนะ ถึงแม้จะปากไม่ค่อยดีพูดไม่เพราะแต่ในท้ายที่สุดคือด้วยความหวังดีหรือปรารถนาดีหรือจริงใจกับ คนที่เข้ามา ชมคลิปเข้ามาฟังอะไรประมาณนี้นะคะด้วยใจที่แท้จริงนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะ ขอบคุณมากๆ ขอให้มีความสุขนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า